แล้วเราก็มาต่อกันนะคะ ในวัน Harvest Fest เรามาดูกันว่าระหว่างโนมและจอมโจรใครจะโดนฟ้าผ่าตุยก่อน แต่ตอนนี้ให้คุณลุงเขาได้ทำการดูแลตัวเองอะไรอย่างนี้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกับพี่โนมสักครู่เดียว มาเรามาทำการ Appraise คุณโนมก่อน เซเซ่ไม่รู้ว่าใครชอบอะไรเนาะ ก็เดี๋ยวเราเดาๆเอา อุ๊ย อุ๊ยเดาถูกด้วยอ่ะ ให้ coffee ให้หมดเลย อุ๊ย อุ๊ย จริงเหรอ อุ๊ย ผู้ที่ถูกลอตเตอรี่นะคะ ก็คือคุณจูเลีย ไป ไม่ใช่เรา ให้คุณลุงเขาทำความสะอาดให้เรียบร้อยเนาะ แล้วก็ harvest all เดี๋ยว เราจะได้มีผักผลไม้เอาไว้กินเนาะ เอาสักแค่นี้พอ อย่างละ10 อุ๊ย น้องกระต่ายมา กำลังอยากคุยด้วยพอดีเลยลูก มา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 
Perfect Shali.
ขอคุยด้วยหน่อยนะคะ
Griffin.
อุ๊ย
Wimp.
น้องคนนี้คุยตลอดเลยอะลูก
Gainzy Benorb. Yumba hey, Yumbala.
อุ๊ย น่ารัก
Shived.
ไหนพี่สามารถให้อะไรหนูได้บ้างลูก Gift Drink หรอ ให้ Happy Potion ได้ไหม
Lima Habri.
อุ๊ย ตั้งชื่อน้องได้ไหมอะ น้อง Mushroom Mushroom เพราะน้องหน้าเหมือนเห็ด อุ๊ย น้องน่ารักมากเลยอะ คุยกับน้องเยอะๆ คุยกับน้องเยอะๆ อุ๊ย คุยกับน้อง คุยกับน้อง อุ๊ย น้องน่ารักมาก ให้คุณลุงเขารดน้ำต้นไม้อะไรให้เรียบร้อยเนาะ ก็ตอนนี้เรามีเงินแค่128 โอ้ย คิดไม่ออกเลยว่าจะทำยังไงเพิ่ม เราจะทำอะไรให้มันงอกเงยได้อีกอะ เรารู้สึกว่าการถัก knitting กับการถักก๊อตติสมันไม่ร่ำรวยอะ งั้นเราไปตกปลาให้ได้เงิน 400 เพื่อซื้อเล้าไก่แล้วกันเนาะ มีเงินรวมในกระเป๋าทั้งหมดสัก 600 แล้วกัน ก็คุณลุงนะคะ ตกปลา แล้วก็ได้ดินมา ดินไอเนี่ย ดินเหนียวอะ ก็ตอนนี้มีเงินสิริรวมแล้ว 449 ก็ถือว่าโอเค เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเก็บเมล็ดพันธุ์พวกนี้ แล้วก็ขายทิ้งเป็นบางส่วนเนาะ ครึ่งๆ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำฟาร์มกันแบบจริงๆจังๆ มึงจะ dislike ทุกอย่างไม่ได้ ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี ระหว่างที่คุณลุงนอนนะคะ ก็ วิอันนี้เราอะไรอ่ะ วิได้แร่มา เดี๋ยวนะ เรามาตั้งนี้ อยากรู้เหมือนกันว่าแต่ละรอบอ่ะ น้อง3ตัวให้เมล็ดพันธุ์ทั้งหมดกี่ถุง เรียงเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะเป็น 3 6 9 12 15 18 21 24 27 น้องจะให้ทั้งหมด 27 ซอง เยอะนะ เยอะ อ่ะ ไม่งั้นเราเก็บแค่ซีซั่นละ2อัน แล้วที่เหลือก็ขายทิ้ง จะได้มีเงินตั้งต้นตั้งทุน มีทุนสักที ไม่งั้นก็ไม่ได้ร่ำรวยเลยค่ะ ฟ้าผ่าลงมาเมื่อคืนเนาะเราก็ได้หินมาอีก1ก้อนอีก155แล้วเราก็จะทุบน้องนมทิ้งได้อีกตัวละ51บาทตัวสีเขียวได้51แต่ตัวปกติได้190เออเลิศแล้วก็เดี๋ยวเซเซ่ขึ้นโครงบ้านใหม่เลยดีกว่า แทนอันนี้นะคะก็คือบ้านที่เซเซ่ทำขึ้นมาใหม่เนาะก็จะใช้ของแพ็ค cottage เป็นหลักเนาะซึ่งก็จะแบ่งห้องนอนห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำใส่โต๊ะกินข้าวอีกสักหนึ่งอีกสักหนึ่งเก้าอี้30ติดสัญญาณกลัวไฟไหม้ก็เหลือ100กว่าบาทนะคะ save สักหนึ่งกรบอ่ะคุณลุงขาคุณลุงก็ช่วยมาเปิดให้หมดค่ะได้อีกสักกี่แพทเนาะถ้า4อันนี้เหรอได้เลยได้เลยได้เลยไปเหลือ113กับผักในกระเป๋าดูซิว่ามีอะไรที่แบบน่าปลูกบ้างเลมอนเอ้ยเลมอนน่าปลูกแล้วก็แบล็คเบอร์รี่ black carrot เอาไว้กิน onion ก็หัวหอมโอเคแล้วก็งั้นปลูกดอกไม้อีก2ทำเงินจีมาก <coughs> ปลูกแล้วก็รดน้ำด้วยจ้ะทำไปค่ะเก่งมากค่ะ farmer ที่จริงใจอ่ะแล้วก็ให้คุณลุงเข้าห้องน้ำก่อนคุณลุง happy ละไปตกปลาเพิ่มแล้วก็เอาเงินมาซื้อเล้าไก่ตกปลาเริ่มบ่ายโมงใช่ไหมก็จะตกถึงสักจนกว่าลุงเขาจะ activity สักอย่างที่เขาเลิกตกอ่ะตอนนี้ก็เป็นเวลา3 ทุ่มแล้วคุณลุงน่าจะเริ่มง่วงแล้วเดี๋ยวเราให้คุณลุงกลับบ้านติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กติ๊กตอกลุงเดินช้ามาก speed ตรึงไปลุงไปนอนแล้วเดี๋ยวหนูจะขายปลาก็จะมีเพิร์ชได้มีนาวปลาเบสปลาเตรากัมมี่ปัปปี้ได้ดอกเดซี่มาเดี๋ยวจะปลูกน้องก็แม่ก็ซีก็ดูบูนี่คิดอยู่ว่าจะขายดีไหมแต่ก็ขายดีเพราะมันแพงขายเลยค่ะ 1,200 บาทติ้งตองค่าโซเชียลกำลังหายเลยเอาน้องไม่ชอบเราหรอเฮ้ยลุงอย่าเพิ่งหลังดอกลุงลุงคุยกับน้องก่อนนี่ไงนี่ไงนี่ไงให้ดอกไม้น้องน้องชอบลิลลี่ไหมพี่ให้ลิลลี่โอ้ยชอบไหมคะอุ้ยชอบโอ้ยน้องชอบลิลลี่นะเพชรได้ไหมเพชรได้ไหมเพชรได้ไหมอุ้ยน้องเอ้ยน่ารักจอมโจร befriend เป็นเพื่อนกับ rabbit แล้วเราก็สามารถซื้อพงกระต่ายได้แล้วไปหาเงินไปพังพลางก่อนเดี๋ยวเราจะมาขยายเราเลี้ยงไก่หรือเราเลี้ยงแกะดิเอ้ยลามะลามะหรือเราลงทุนเลี้ยงไอ้นี่เลยไหมเลี้ยงวัวเออเนาะเนี่ยเออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เหลือ700แล้วก็ซื้อพงกระต่ายน้องมาไว้ตรงนี้อุ๊ยน่ารักอ่ะต้องเก็บเงินซื้อวัวตัวละ350นี่ไงมีเบจลามะกับไวท์ลามะตัวหนึ่งละกันเออนี่ไงอุ๊ยน่ารักอ่ะเจ้าของชื่อจอมโจรใช่ไหมให้น้องชื่อว่า จอมแก่น นี่ จอมแก่น ไม่ดูน้องมองสิ น่ารัก อุ้ย ดูสิ อุ้ย อุ้ย เออ คลีนน้อง คลีนน้อง โซเชียลไลท์นี่ไง ฮักจอมแก่น เดี๋ยวฮักจอมแก่น กอดจอมแก่นก่อน จอมแก่น เป็นเด็กดีนะลูก อุ๊ย นี่ไงลุง อุ้ยชอบ gardening สักที แล้วเราก็ตัดขนน้องได้เลยไหม อุ๊ย ตัดได้เลยเหรอ เลิศมาก โห ได้ขนแกะ6 ระหว่างจอมแก่นกับจอมโจร ใครจะตุยก่อน เบรมวูด วิสิต อ๋อ โอเค หยุดลุงหยุด เราจะ travel มาตรงนี้ไหม เออ นี่ไง Aspiration Milestone Complete มาดูทำเลเผื่ออนาคต ย้ายมาอยู่แถวนี้ <laughs> ไป ให้ลุงตกปลาต่อไป วิเราตกถึงสี่ทุ่มครึ่งแล้วว่า มีคุณภาพชีวิตที่ดี ค่าต่างๆมันก็เพิ่มขึ้นช้า เอ้ย ลดลงเร็ว เอ้ย ลดลงช้าที่ อ่ะ ไป เรากบแล้วเราก็กลับบ้านแล้วกันเนาะ ตึ๊ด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 ปลา แล้วก็ขาย everything นี่ได้เท่าไหร่แล้วให้คุณลุงไปคุกได้ทั้งหมด 534 ชะชิง ชะชิง น้องจะเข้าเองไหม โอเค งั้นเราก็ไป water all แล้วก็ วีด ดูแลสวนให้เรียบร้อย ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน แล้วก็อาบน้ำเสียหน่อย เอ๊ะ ลุงมีหนวดด้วยเหรอ เฮ้ย ไม่ ไม่ ไม่สิ ไม่สิ ไม่ ไม่โกน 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 ลืมไปว่าลุงมีหนวด <laughs> ลืมไปว่าลุงมีหนวด แล้วก็ อาบน้ำ อาบน้ำ อุ้ย ฤดูหนาวแล้วเหรอ นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ ไฟ นึกว่าไอ้นี่ หลุม งั้นหลังจากนี้เราก็ไม่สามารถตกปลาได้แล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว แล้วเราจะหาเงินจากไหน ดูทำเลก่อนว่าจะเอายังไงกับฤดู winter ฮะ จอมโจรสตีลฮาร์ทใกล้ตุยแล้ว ชี้ จะตายแล้ว เราไม่รู้ว่า 118 มันจะตุยที่ 132 ทำไงดีอะทุกคน ตึงเลย ตึงมาก งงมาก โอ้ยลุงหนาว ลุงหนาว ให้อาหารจอมแก่นก่อน กินข้าวซะลูกนะ อร่อยไหม อร่อยไหม ก็มาใช้ชีวิตกับ
Wexy. Ibby Chib.
ลุงชมชนกันต่อนะคะ
<laughs> It's Chuda. Dubao.
ก็
Wexy Bazunya.
ถ้าเขา
<laughs> To
จะไป เราก็ต้องให้เขาไป
Narb.
ถ้าเขาจะไป เราก็ต้องให้เขาไปนะเธอ
Epi Chibs.
แต่ถ้าสมมติว่าเรามองว่าคุณลุงเขาแบบสิ้นชีพณใกล้ๆเวลานี้ใช่ป่ะ ก็ถือว่าเขาก็โอเคนะมีบ้าน
Eater Jube.
มีผัก มีลามะดูแล ก็ถือว่าเป็นการ Rags to Riches แล้วก็มีบ้านและสวนก็คือใช้ได้ <laughs> ไม่แย่เท่ากับ ก็ดูดี ดูดี ดูดี ในแบบฉบับของลุง เดี๋ยวเราก็ให้ลุงดูแลตัวเอง กินให้เรียบร้อย แล้วก็เข้าห้องน้ำค่ะ เข้าห้องน้ำแล้วก็ไปคุยกับน้องแกระไป ไม่ใช่แกระ ไปให้อาหารน้องจอมแก่น นี่ อุ๊ย น่ารักเลยไหนมาฮักจอมแก่นสิ น่ารัก อ่ะไปลุงทำความสะอาดให้น้อง ไป แล้วก็อะไรอะ refill เหรอ อ๋อ มัน refill ได้ด้วย โอเค เดี๋ยวเราทำการ โอ้ เราตกปลาไม่ได้เนาะ แล้วเราจะทำอะไรดีอะ เดี๋ยวเราขายขน ว้าว ขายขนลามะได้เยอะนะ แล้วเราก็จะมีเงิน 1,000 สุดท้าย ไม่สุดท้าย มีเงิน 1,000 ในการต่อเติมบ้านเพิ่ม คิดว่ามันจะโตไหม เรา sell all ไปเลยแล้วกันเนาะ แล้วก็ดูแลต้นไม้นิดนึง เป็นหน้าที่ อุ๊ย ลุงอย่าเพิ่งปวดหลังเลย ให้อาหารน้อง ให้อาหารน้อง โอ๊ย โอ๊ย น่ารัก คุยกับน้องลามะยัง ไหนดูค่าน้องลามะสิ น้องเป็นแบบ very happy ซึ่งโอเคมากๆ อ่ะ เดี๋ยวปล่อยลุงแล้ว เดี๋ยวเราเข้าโหมดสร้าง เกรดบ้านให้คุณลุงนิดนึง ในช่วงฤดูหนาว และนี่ก็คือบ้านคุณลุงนะคะ ที่ต่อเติมนิดเดียว นิดเดียวจริงๆ ลุงมาเทสหน่อย ก็คือต่อเติมไป1ช่อง แล้วก็ซื้อเตาผิง ซื้อเตาย่างให้คุณลุงก็คือหมดเงินพอดี แล้วเราจะหารายรับอะไรจากลุงดีอะ มันเพิ่ง6โมงเย็นเนาะ เดี๋ยวเราเข้าเมือง ไปลงนี่ไหม เหมือนว่ามันจะมีอะไรนะ ขดก้นหอยให้เราหาของได้ ดูซิว่ามีอะไรให้ใช้ได้บ้าง อะไรอะ search เนี่ย search ดูซิได้อะไรมาบ้างคะ อะไรอะ tomato โอ้โห ได้แค่เนี้ย search อีก search จนกว่ามันจะไม่ให้ search search ไปแล้วดูซิได้อะไร อ้าว อ๋อ คือ search ได้รอบเดียว คือหาได้ โอ้โห หาของได้รอบเดียว map นี้เราทำอะไรได้อีกอะ อุ้ย นี่ไง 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 มาเก็บตรงนี้ดีกว่า แล้วทำไมมันขึ้นรูปนี้อะ bug เหรอ bug อีกแล้วเหรอ บึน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 ตรงนี้เก็บได้ไหมอุ้ย ตรงนี้เก็บ อุ้ย chocoberry harvest all เลย อุ้ย harvest all ดีมากค่ะลุง เก็บให้หมดค่ะ มีตรงไหนอีก ตรงนี้ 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 หมดหรือยังนะ น้ำมาหมดแล้ว เสียงคอแห้ง ไป5ทุ่มกลับบ้านกันค่ะลุง แล้วก็ อุ๊ย เราปลูกช็อกโกเบอร์รี่ซะหน่อยไหม เราเคยปลูกยัง อ่ะ แล้วก็ที่เหลือขาย แล้วก็รดน้ำ ไม่ต้องรดหรอ รดน้ำด้วยค่ะลุง ใช่ เก่งมาก มาทำกับข้าวกินเนาะ ไป ก็มีกินมีใช้ร่ำรวยอยู่นะ ว่าไม่ได้ ว่าไม่ได้ อ่ะ เคแล้วก็ไปนอนค่ะคุณลุง ผ่านไปอีก1วัน หนูว่าลุงไม่ตุยหรอกเชื่อหนู ลุงเป็นอมตะ หนูมั่นใจในตัวลุง Good morning ค่ะคุณลุง เห็นไหมคุณลุงไม่ตุย คุณลุงเก่งมาก อ่ะ คุณลุงเข้าห้องน้ำค่ะ แล้วก็ อ่ะ อุ๊ย มาคุณลุงมาคลีนจอมแก่นก่อน จอมแก่น
Bunde.
จอมแก่น ลุง เออ
Oopsta.
ลุง เออ อ่ะเร็วๆจะเอาไปก็เอา เออ จะเล่นผีหรือว่า ก็มันก็เล่นเป็นผีได้นะ อ่ะไหนลองดูซิ Achievement เลยว่ะ ลุงตุยแล้วลุงก็คือ เฮ้ย เหมือนลุงชอบว่ะ พูดเลยอะ ลุง หรือลุงจะให้หนูต้องซื้อ Life and Death ฮะลุง ลุงถึงจะแฮปปี้กว่านี้ หนูชักสงสัยแล้วนะ ว่าพอลุงตุยเสร็จลุงก็คือ inspire เลย แปลกๆแล้วนะลุงแปลกๆนะ inspire เสร็จ ไลค์ทุกอย่าง ชอบทุกอย่าง งงมาก นี่ไง นางก็เศร้าอยู่นะ milestone นางหายอะ เอาเป็นว่าเราจะขอจบ Rags to Riches ของลุงกับ Cottage Living ไว้ตรงนี้นะคะ ก็คือจบแล้ว ขอบคุณที่แวะมาดูกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ <laughs> คุณลุงซึ้ง เห็นไหม คุณลุงร้องไห้ คุณลุงซึ้ง ซึ้งมาก